เนาะ
อืม
เห็ดระโงกออกรอบที่
นั่นดิ
ป่าที่เถอะโอ้โห ไว้หรือเปล่า
อืม
ป้าโจมโจมเอาเลย
โอ้ย
ได้อยู่ เดี๋ยวก็แยกขาสวัสดีค่ะวันนี้พาทุกคนมาประพาสป่า หาหงหาเห็ดออกกำลังกาย ได้ยินข่าว เขาบอกว่าเห็ดเราออกระโงกออกเต็มโคก แม่นบอกเออหมู ก็เลยพากันมานะคะ เรามาวันนี้ก็บ่ายสามแล้วแหละทุกคน ก็รอลุ้นว่าพวกเราจะหมานกันไหม ก็สิบ่ได้พอจักแกงในบ่ บ่ขอหลายดอกเนาะเอาหมูเนาะ ขอแค่จักแกงกับพอ มากันสามคนนะคะ มายายธัญญา เจหมู แล้วก็ KPP ตอนนี้ได้เห็ดปวกหนึ่งดอก เห็ดปวกโพน สภาพป่าก็น้ำท่วม ทุกคน โพนยายธัญญาเราเจอแล้วนะคะ โอ้ นอกจากเจ้าไพ่สิเห็น พี่น้อง โอ้โห ปลูกไว้หรือเปล่า
อืม
ป๊าดปสิมาน พี่น้อง ว้าว ทำเห็นมืออื่นนี่จบเลยเนี่ยเนาะ
อืม
เห็ดระโงกออกรอบที่เท่าใดบ่จักแต่รู้แต่ว่ามันออกไม่เยอะเนาะปีนี้เนาะ พอแบบพอให้กิน
อืม
อืม ถ้าเราพอเราพอแกงเลยได้เรา
อืมคนมานเนาะ
เนาะ
อืม
บ่ต้องเอาดู
ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ
มา มาจากโมงเนี่ย
มาบ่ายสาม
เออ คนมันหมาน
นั่นบอก นั่นดี
โห
จ้ะ
ไม่ต้องพูดมาก
อืม นั่นดี
ผู้อื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้า เราไม่จำเป็นใช่ไหม
แม่น
ว้าติโท จะมาทางไหนเจ้าคือมาหอดแบบนี้ เคยเอาตรงนี้บ่
บอกเคยเลาะซื่อๆนี่นะ ฮะ
<laughs> อย่าหมูปลามาแล้ว
ได้กินแกงแล้วเด้อกู
นี่นี่นี่ นี่สวยมาก
โอ้ย
เราได้แกงแล้วไหน เป็นหมูใหญ่เลย
แสดงว่าบ่มีใครเห็นแถมหา
เออไพ่สิไปเห็น โอ้มึงนี่ ฟ้าสวยๆ
คนมานี่โม
แกงอยู่ จะได้ยังเมื่อกี้ ได้อยู่ปะ
บ่หันดิ
เห็ดต้อย
อืม จะได้แกงดิรับบ่ได้
เรามาเบิ่งเห็ด ปาด
อืม
คนหมาน ผุน ได้สดแล้วเรา
อืม
สื่อเขาก็หาสิบแล้วเนาะ
ข้าน ดิ
ปาดที่โถโอ้โห
อืม
ได้กลางขนาดเรา
อืม
ยอมยอมยอม หมาได้มาได้หมด เป็นฟ้าฟ้าเบาตาฟ้าตาฟาง มัวมัว เข้าก็เป็น นักไปนาเนาะ ไปทุกคน เราต้องหมาน ทุกคน เราว่าเราเจอไข่เห็ดระโงกนะคะ นี่ นี่ทุกคน ไข่เล็กๆกำลังออกเลยเต็มเลยนี่ โอ้ยไข่ใหญ่ก็มี นี่อีกทุกคน ว้าวอันนี้เห็ดเบื่อ เดี๋ยวเอาก่อนนะคะ เห็ดก้อน อ๋อ เห็ดระโงกไข่ อ๋อดอกเล็กๆพอดีกิน อ๋อแมงกินจนหมด ถ้ามาเจอพรุ่งนี้นะทุกคนบอกเลยว่า สวยมากเลย พอดีแบบ จำเป็นต้อง เอาก่อนนะคะ เห็นไหม อ๋อดอก ได้แล้วเนาะคนหมาน นี่ ดอกน้อยๆเหรอหมูมันกำลังออก อืมมันกำลังออกแบบดอกน้อยๆ ฮะ แมน วันนี้ก็ได้อยู่ เอาก่อนนะ ฮะ เออ อย่าง ดูดิทุกคนเต็มเลยอะไข่แบบ เล็กๆน้อยๆพรุ่งนี้จะพอดีมากเลยนะเนี่ย เออ น้อยๆล่ะ มันบงามมันถึกกิน
โอ้โหมันสะออนเนาะดิ
เนี่ย
สีขาว
สีขาวดอกเล็กๆ เนี่ยอีกหนึ่งดอก เห็ดเกิดตามโพนโอ้ โอ้พรุ่งนี้ต้องเยอะแน่เลยตรงนี้
มันแหละรับขาหน้าค่อย
อะไรได้จะยากไปพูดใด
ไปว่าสิไปทางนี้แค่น่ะ เฮ็ดหยัง
เห็ดละโงกสำนี่ละดอก ก็เสียดายอ่ะเนาะ
หมู่หนึงเลยค่ะ
หมูมักใหญ่เลย เห็ดอย่างหาหมูเห็ดปวกบะละโงก ขามัน
ขามัน
โอเค ค่อยว่าเจ้าได้ <laughs> ค่อยว่าได้กินซุปเห็ด
ปนเห็ดแน่ๆนางก็ปิดตา
เออ แต่ยกเบอ เอามา
ซุปเห็ด
มาเอา อ๋อ มาตอนนี้ก็ต้องเอาหมด
ส้มได้ไหมเนี่ย
โซมเลยโจมโจมเอาเลย
โอ้ย
ได้อยู่เจ้าก็แยกขาแยกขาแยกอันนี้ก็ได้อยู่
แยกขาเนาะ
เออ
เอามือป่นบ่
เออเอาไปปิ้ง
ย่านเมื่อถึงเฮือนเละๆเลยนี่ ห้าบอม
อย่ามันเอาเมื่อก่อน
เมื่อถึงเฮือนเละๆเลยเด้
เออให้เขาว่าอย่างหน่อยก็ยังได้เห็ดเท่า
โอ้ย มันโพดเลยเด้นี่เด้
จังใด วาสนาเขาพอสำนี้ เอาความจริงซะ
ไม่ได้เลยตัวนี้สงสัยได้แต่ขานี่เด้ฮะเด้
เอาแต่ขาเอาแต่ขา
อันเด้ ได้แต่ขาเนาะ
อ๋อ งั้นนี่
ไม่เอาเอาไม่ได้ตัวนั้นอ่ะ
เจ้าเห็นขานี้ได้ขา
นี่นะ
บอกว่าบ่ได้หมู
ไม่ได้เลยนะอาย
ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนได้แค่นี้แหละโอ้เสียดายเนาะ
อืม
ไป
ยันเมื่อถึงเฮือน
เหมือนว่าจะเจอเห็ดระโงก
ขาว
หนึ่งดอก หนึ่งดอกจริงเหรอ เธอไม่มีเพื่อนเหรอ เอาถุงเท้าออก โจมเอา
ได้ โอ้ตีละกา เพ่พังมาเลยบางนี้ อู้ หักหมูหมดเจ้า ไม่ได้กินดอกบอมเบอร์
เอา
บอละ เละหมดหมดเลย
เอ๋ พอกินแต่ละคน
อืม เฮ็ดกูสภาพเดิมเด้อบ่ได้ พริคือมึง มึงละเป็นเล็ดปะแรงกูว่า อืม
อนาถาเอาเนาะ ใส่สาดเอาเนาะ ไข่นี่ก็กิ้งไปกิ้งมาอยู่นี่
อืมนะอิ่มนะกูก็ได้เนาะไปมึงถึงสิลอก
อิ่มหมดแล้วหมอ อันนี้จะดอกใหญ่เนี่ยจะเอาไปป่น ข่อยเสียไว้อ่ะ
ทิม ทิมไว้ตะบาน
ดีได้แต่กลุ่มนี้อันนี้อันนี้ให้มันกินดอก
ทิมไปให้ยายก้านแล้วนี่
ดีได้แต่กลุ่มเมื่อกี้อะพี่
อืม
กลุ่มเดียวหันเดินเมื่อกี้นี่ ออกกำลังกายแล้วอย่าจมหลาย เออ อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกาย
ต้องมีโพดสิเดี๋ยวปั๊ม ตัวนี้ก็แต่งบ่ได้เลยเนี่ย
ข่อยบริยากแบกนะทีมทีม อันนี้เป็น แตงไทยเอามาจากบ้านคุณแม่เอามาราดกับน้ำตาล ให้มันหวานๆอืม เดินเกือบสามชั่วโมงได้เห็นหาดอก กล้วยสิบบาท หวานดี ไม่ใช่หวานจากแตงนะคะหวานจากราดน้ำตาล ช่วงอยู่กรุงเทพน่ะ ถ่ายท้องยาก มะแตงนี่มันไม่ค่อยหวานนะ แก้วมังกรฉ่ำๆมาจากสวนของเรา อืม หวาน หวานเหมือนธรรมชาติปิดแล้วก็หวานเลย หวานคาต้น กินเสร็จล้างถ้วยจานนะคะ แล้วก็ เก็บกวาดบ้านแต่ยังไม่ถู ตากผ้า หน้าที่ของวันนี้ หวาน แล้ว อันนี้มันดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ กล้วยน้ำว้า ถ้าอยากลดหุ่นนี่กินกล้วยน้ำว้านี่ได้การเลยนะ อืม โอเค เดี๋ยวไอขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย